สวัสดีจ้า สวัสดีคนวันพฤหัสบดีค่ะ ดวงรายสัปดาห์ เก้า ถึง สิบหก เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook นะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กัน สัญลักษณ์ของไพ่มีทั้งพลังงานที่ดีและมีอะไรลึกลับซับซ้อนลับลมคมในยังไงต่อสิ่งสำคัญเนี่ยมันจะมีเรื่องของความสับสนกับชีวิต สัญลักษณ์ของไพ่พระราชินีพระจันทร์น่ะบางทีมันไม่รู้จะเอายังไงกันแน่ ครึ่งครึ่งกลางกลางไม่ขยับไปไหน จริงๆอาจารย์จะบอกเคล็ดลับอย่างหนึ่ง สองอย่างก็ได้ อย่างแรกเนี่ยถ้าคิดจะทำอะไรแล้วตัดสินใจไม่ได้ ให้เชื่อเซนส์ให้เชื่อรางสังหรณ์ของตัวเอง อย่างที่สองตอบตัวเองเลยว่าใช่หรือไม่ใช่แปดถ้วยเนี่ยเราจะไม่เอาคุณงามความดีมาพูดกัน งานตรงนี้มันดี หนึ่ง สอง สาม สี่ เราจะไม่พูดข้อดีข้อเสีย แต่เราต้องตอบตามความรู้สึกของตัวเองให้ได้ว่า งานนี้มันใช่สำหรับไหม สำหรับเราไหม อย่าไปเสียเวลา แปดเต็มสิบนะ สัญลักษณ์ของไพ่แปดถ้วยบางคนบอกบ้าหรือเปล่า ทิ้งงานเงินเดือนนี้แบบนี้ไปได้ยังไง กูไม่บ้าค่ะ กูพูดเรื่องจริงค่ะ คืออะไรที่มันไม่ตอบโจทย์สำหรับเราอ่ะ ต่อให้มันจะดีแค่ไหน แต่แค่เรารู้สึกว่าไม่ใช่อ่ะ เราก็เลือกที่จะเดินหันหลังให้กับข้อเสนอและโอกาสนั้น เพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาชีวิตเวลาเราหมดไปทุกวัน ทำในสิ่งที่ใช่ ทำในสิ่งที่รัก รักในสิ่งที่ทำ บางคนเดินทางไกล บางคนเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ มีคู่หูคู่พันธมิตร เริ่มต้นทำธุรกิจ ก็ถือว่าดวงทีมเวิร์ก ดวงข่าวดี สำเร็จสมหวังดังใจนะ การเฉลิมฉลอง งานจัดเลี้ยง organize หรืออาชีพที่เกี่ยวกับสถานบันเทิง ร้านอาหารกลางคืน โดดเด่น Pretty พี อาร์ พี จี งานเลขานุการก็โดดเด่นเช่นกัน สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นขอให้ชัดเจนกับตัวเองว่าต้องการอะไร ชอบแบบไหนลองได้ แค่นั้นจบ ความรักก็เหมือนกัน คนโสดเนี่ย บางทีเราไม่ได้ชอบคนที่โปรไฟล์ดี แต่เราอาจจะชอบคนที่เคมีตรงกันเข้ากับเราได้ ไปไหนไปกันเกิดความสัมพันธ์ที่ดีทั้งคู่ก็ได้เหมือนกัน แต่อาจารย์เห็นไพ่รักซ้อนนะ ไพ่พระราชินีพระจันทร์เป็นไพ่ดวงเมียน้อย ลึกลับซับซ้อนลับลมคมใน อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าต้องปิดบังซ่อนเร้น ต้องแอบซ่อน คนโสดเนี่ย อย่าเพิ่งหาเหาใส่หัว อย่าหาเรื่องใส่ตัว มันไม่ใช่แค่เรื่องของความชอบ มันไม่ใช่แค่รู้สึกว่าใช่อะแม่คนนี้แหละที่หนูตามหา แก มันก็ใช่สำหรับแกอยู่หรอกนะ แต่ว่ามันมีเมียอยู่แล้วค่ะ อย่างเงี้ย แกก็ต้องดูดีๆด้วยนะ สำหรับคนโสด อาจารย์จะห่วงแค่เรื่องนี้เรื่องเดียว แต่สำหรับคนมีคู่เนี่ยระวังรักทางไกล ความห่างไกลนะ การเดินหันหลังให้กัน การหมางเมิน อาจจะมีเรื่องของการปกปิดซ่อนเร้น อาจจะมีเรื่องของความรัก คือมันก็ไม่เชิงว่าชู้สาวนะ แต่บางทีเหมือนติดเพื่อนเนี่ย เพื่อนฝูงสังคมเนี่ย ออกสังคมบ่อยนะ มีเวลาอยู่ด้วยกันน้อย บางทีก็เหมือนทำตัวมีพิรุธลับลมคมในนะ บางคนจะมีเรื่องของความหึงหวง มีเรื่องของความระวังระแวงซึ่งกันและกันเป็นพิเศษ เพราะว่ามันมีไพ่น่าค้นหาไง เพราะมันเป็นความหมายของไพ่น่าค้นหาปุ๊บอะแสดงว่าเอ๊ะ มีอะไรปกปิดซ่อนเร้น เอ๊ะ มีอะไรที่เป็นความลับต่อกันหรือเปล่า โดยเฉพาะคู่ที่อยู่ห่างไกลกันนะคะ คู่ที่อยู่ห่างไกลกัน ดูดีๆ แล้วก็ช่วงนี้มึงเที่ยวบ่อยมากนะ เพื่อนมึงนัดอีกแล้วนะ มึงออกบ้านอีกแล้วนะ จะมีในลักษณะนี้เข้ามา ไพ่ไม่ได้เลิกนะ แต่รู้สึกว่าช่วงนี้มันแปลกๆนะ แต่สำหรับคนบางคนที่อยู่กันมาด้วยระยะเวลาหนึ่งแล้วรู้สึกว่า ไม่น่าจะใช่แล้วล่ะ ก็ถามตัวเองดูก็แล้วกันว่า จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ อย่างที่อาจารย์พูดอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องของความรักอะ เราจะไม่เอาความดีหรือข้อดีข้อเสียมาพูดกัน เราจะพูดแค่ว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะ ดวงการเงินไพ่แบบนี้มีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะ พระราชินีพระจันทร์มีดวงอุปถัมภ์ มีเกณฑ์ได้ของขวัญของรางวัลของมีค่า ไพ่ใบนี้อาจจะหมายถึงคนที่มาชอบคุณก็ได้ ซึ่งอาจารย์เตือนเรื่องชู้สาวไปแล้วนะ เขาอาจจะชอบเราทั้งๆที่เขาก็รู้ว่าเรามีคู่มีแฟนอยู่แล้ว ซื้ออันนั้นให้ซื้ออันนี้ให้แบบนี้ก็ได้ อีกความหมายหนึ่งนอกเหนือจากดวงอุปถัมภ์ได้ของมีค่าได้ของถูกใจ ความหมายไพ่อาจจะหมายถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาภ เพราะมันเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับเซนส์ สัปดาห์นี้จะสัมผัสอะไรในสิ่งลี้ลับได้ เราเซนส์แม่นลางสังหรณ์แม่น อีกประการหนึ่งได้เงินมาง่ายหมดง่าย ใครรอคอยเงินก้อนใหญ่เนี่ย เฉลิมฉลองนะ เตรียมเลี้ยงได้เลย เตรียมเลี้ยงได้เลย ใครได้เงินก้อนอย่าลืมอาจารย์นะคะ ไม่ต้องมาเลี้ยงอาจารย์นะคะ แต่มาทำประกันสะสมทรัพย์กับอาจารย์ก็ได้ เพราะว่าอะไรไพ่ใบนี้ได้เงินมาง่ายหมดง่าย ได้เงินมาไวหมดไว ใครอยากวางแผนเก็บเงินออมเงิน ระยะเวลากำหนดชัดเจน เบี้ยคงที่ มีผลตอบแทน และสามารถลดหย่อนภาษีได้ ครบกำหนดระยะเวลาได้เงินเป็นก้อน ปันผลก็ได้ทุกปี และที่สำคัญ จากไปก่อนเวลาอันควร คุณก็มีเงินเป็นมรดกให้ลูกให้หลาน แต่ถ้าคุณอยู่จนครบสัญญา คุณก็ได้เงินก้อน พร้อมกับปันผล และสำหรับคนที่ต้องการลดหย่อนภาษีดีมาก ไพ่พวกเนี้ยเก็บเงินไม่อยู่จริงๆ ก็ต้องหาวิธีเก็บเงินได้เงินมาง่ายหมดง่ายได้เงินมาไวหมดไว แล้วก็ช่วงเนี้ยภาษีสังคมเยอะ กินเหล้าเข้าสังคม งานฉลอง งานบ้านใหม่ งานแต่งงาน งานบวชมาครบ เตรียมเงินใส่ซองไว้ด้วยกันละกัน อีกประเด็นหนึ่งนะ สำหรับใครที่เก็บเงินไม่อยู่ นาคกบาทนาคเกี้ยว สัญลักษณ์ของไพ่แบบนี้ก็ต้องบอกตรงๆว่าบูชาแล้วดี ดียังไง มีกินมีใช้ไม่หมดไม่อดตาย ต่อให้รับซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไปเก็บเงินไม่อยู่ แต่ก็มีเงินเข้าตลอด เสริมดวงความรัก เสริมยังไงคะอาจารย์ บ่วงเนี่ยมันเป็นรูปงูกินหางงูสองตัวเนี่ยกลืนกันกินกันเป็นวงกลม ไม่ให้ใครแทรกกลาง เคล็ดก็คือไม่ให้ใครแทรกกลาง ไม่ให้มีมือที่สามแทรกเข้ามา รักใคร่กลมเกลียวกอดเกี่ยวกันไว้ เสริมดวงเรื่องของหมู่คณะสามัคคีเจ้านายรักเจ้านายเมตตาเอ็นดูเป็นที่รักของคนและเทวดา รวมไปถึงป้องกันคุณไสยไสยศาสตร์มนต์ดำ ชุดนี้ สองร้อยสามสิบเก้า บาทส่งฟรีไม่มีเก็บปลายทาง ย้ำ สองร้อยสามสิบเก้า บาทส่งฟรีไม่มีเก็บปลายทาง ใครอยากได้แคปหน้าจอแล้วทักมาว่าหนูอยากบูชาพญานาค อย่าพิมพ์สนใจเฉยๆ เพราะฉันไม่รู้ว่าเธอสนใจอะไรนะคะ แคปหน้าจอแล้วทักมา ย้ำว่าไม่มีเก็บปลายทาง เสริมดวงช่วงนี้ถวายดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม ไหว้พระแม่อุมาเทวีหรือไหว้พระโพธิสัตว์กวนอิมเสริมดวง ใครอยากได้เลขมงคลสำหรับไพ่สามใบนี้คือ สองแปดสาม สองแปดสาม อันนี้คือเลขมงคล ใครอยากวางแผนเก็บออมในกรณีที่เก็บเงินไม่อยู่ ทักแชทหาอาจารย์ได้เลยนะ ใครอยากได้ชุดนี้ไว้แก้เคล็ดก็ทักได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ชื่นชอบถูกใจก็ขอกดหัวใจกดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ